ครับเช่นเดียวกันกับที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับโดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้กำชับทุกอำเภอนะครับเร่งช่วยเหลือและบรรเทาสาธารณภัยให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยครับ นายชูชีพพงษ์ชัยผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้สั่งการให้ทุกอำเภอเร่งช่วยเหลือและบรรเทาสาธารณภัยให้กับราษฎรที่ประสบอุทกภัยโดยที่อำเภอขุนยวมปลัดอำเภอพร้อมด้วยสมาชิกอสขุนยวมทหารพรานและเจ้าหน้าที่กิ่งกาชาดอำเภอขุนยวมลงพื้นที่มอบเครื่องกรองน้ำจากมูลนิธิไอแคร์ให้กับโรงเรียนบ้านหัวแม่ลากะบ้านหัวแม่ลากะใต้โรงเรียนบ้านหวาโนและโรงเรียนบ้านแม่โกปีช่วยเหลือราษฎรและโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติทางธรรมชาติพร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภคและน้ำดื่มให้กับนักเรียนบ้านหัวแม่ลากะซึ่งเส้นทางระหว่างบ้านหัวแม่ลากะใต้หมู่ที่แปดกับบ้านแม่โกปีหมู่ที่สามตำบลแม่ยวมน้อยอำเภอขุนยวมถนนมีร่องลึกจนรถไม่สามารถสัญจรผ่านได้เบื้องต้นชาวบ้านได้นำหินมาถมเพื่อให้สามารถสัญจรไปมาได้ครับ
ส่วนที่อำเภอแม่ฮ่องสอน นายสังคมคัดเชียงแสน นายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ติดตามเหตุดินสไลด์ปิดทับเส้นทางเข้าออกหมู่บ้าน ไมโครเวฟหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลห้วยโป่ง อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ออกขออภัยค่ะ อำเภอเมืองแม่สอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน หลังได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านว่าได้เกิดเหตุดินสไลด์ปิดทับเส้นทางเข้าออกหมู่บ้าน ทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน เบื้องต้นได้ประสานให้องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยโป่ง ให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นโดยใช้รถไถฟาร์ม เพื่อเปิดเส้นทางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ